ป่าอ้อย เป็นตามีหนูบ่พี่น้องว่า น้ำบกใหม่ๆอยู่ ห้อยรถเพิ่นมาเกี่ยวข้าว โอ้ย เหลือแต่ตอมันนะพี่น้องมาที่นี่ ต่อไปก็สิหว่านถั่วทั่วที่นี่ มีปลาขอนมาแล้วนี่ บ่น่าสิมีดอกน้ำมันท่วมนิดเดียวพี่น้อง แต่อีปูสิมีอยู่ มีดอกปลาขอน รถไถเหยียบมันเบิดแล้ว ต่อไปก็สิหว่านถั่วแล้วพี่น้องมาที่นี่ โอ้ไปหาซื้อแนวมาดักหนูกันนะพี่น้อง มื้ออื่นตลาดนัดเออสิไปเบิ่งตลาดนัดมื้ออื่นเนี่ยอยู่หน้าอำเภอ บรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้องวันอังคารถึงวันนี้แหมยี่สิบห้าเนาะว่าเด้ ยี่สิบห้าครับ เหลือแต่อ้อยไปที่นี่ตัด หน้าที่แล้วเบิดแล้วครับ เมื่อกี้เขาเอาขึ้นเราเอาขึ้นเราเมื่อกี้นี่ เบิดแล้วล่ะเขา บ่เบิดก็ยังหน่อยละ เหลือแต่ตัดอ้อยไว้ที่นี่พี่น้อง เจ้าให้เจ้าหน้ากับเป็นสี่แล้วครับ ต่อไปกระปูบักทั่วเหลืองสบายครับพี่น้องมาที่นี่ปลูกบักทั่วเหลืองง่ายๆนี่พี่น้องเลยบริสูบน้ำใส่เด้ อาศัยน้ำหมอก ยาขายยาขายยังบ่ต้องเฮ็ดบ่ต้องมาเบิ่งดูแลรักษามัน สบายสบายสามเดือนสี่เดือนเรียบร้อย โลละสิบแปดสิบเก้าบาท บรรยากาศยามแลงพี่น้อง บ้านนอกบ้านนาเพียงสี่ละพี่น้อง อยู่แบบบ้านๆไปจังไดล่ะขี้ตม เอ้ยเอา เหยียบโอเค ทางลงมาหน้า บ่อยปลูกปีเดียวเลยพี่น้องนี่ ถ้าน้ำหวานมันสิสั้นพอใดบ่บุนี่ เปอร์เซ็นต์น้ำหวานก็ยังสิน้อยอยู่ผมว่า หรือเพิ่นเพิ่นสิตัดก็บ่จัก มัดละห้าบาทเพิ่นเนี่ยซุมื้อนี่ เอาจ่อยบ่บุ สมัยแต่ผมมัดยี่สิบห้าตังเอง ร้อยหนึ่งได้สอง ร้อยหนึ่งได้จักบาทนึง ได้ยี่สิบห้าบาท อืม ตั้งแต่กี่ร้อยมัดได้ยี่สิบห้าบาท ซุมื้อมัดละห้าบาทเด้อพี่น้อง บรรยากาศบ้านๆชีวิตบ้านนอกครับ บ้านนอกชนบท แบบบ้านนอกบ้านนอก แต่ก็มีไฟฟ้าอยู่เด้อล่ะพี่น้อง อินเทอร์เน็ตก็เข้าฮอดอยู่ บ้านๆครับ